ออกปุ้ปให้ปั้ป แอดกร @วิ ดุยภรัณไปต่อกันเลย สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนเนาะจ้ามื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทย ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเอามาฝากพี่น้องกันเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดกรกันก่อนเลย ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเพิ่นให้ตัวเด่นที่หลัก7กับหลัก9ซึ่งเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนเนาะจ้ะ07นะพี่น้องแนวทางแอดกรเนาะจ้ะ ไปเบิงแนวทางงวดต่อไปกันเลยจ้า1กรกฎาคม ซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์นะพี่น้องงวดนี้แอดกรเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก4กับหลัก9ชุด3โตก็มี495 498 765 550ต่อด้วยชุด2โต95 90 65 และ50โตที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ90เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดกรแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดวินะพี่น้อง ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่น16มิถุนายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวล่าง2992เนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1กรกฎาคมกันต่อเลย ซึ่งแอดวีก็ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก5ตัวรองหลัก2กับหลัก6เด้อพี่น้อง คู่โตดบนที่เพิ่นให้ก็คือ52 62 57และ67ต่อด้วยเด่นล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก6ตัวรองหลัก4กับหลัก8คู่ล่างก็คือ64 68 48และ26เด้อจ้า ดับบนหลัก3เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดวีเนาะจ้าเด่นบนหลัก5ตัวรองหลัก2กับหลัก6คู่โต๊ดบน52 62 57และ67เด่นล่างหลัก6ตัวรองหลัก4กับหลัก8คู่ล่าง64 68 48และ26เด้อพี่น้องแคปไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ดุยภรัณเนาะพี่น้อง ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายน เพิ่นก็ให้เข้า ชุด3ตัวนะจ๊ะนั่นก็คือ097พี่น้องคันตัดเลนก็ได้0770คือกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ดุยภรัญนะพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่1กรกฎาคมกันต่อเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคมอาจารย์ดุยภรัญเพิ่นก็ได้ให้41 61 71 76 73และ93โตที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ71 76และ73นะพี่น้องเด้อขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นของเพิ่นเนาะจ้ะ71 76และ73เบิ่งแล้วก็แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดเอาเด้อจ้ะ แล้วก็เอาไว้ไปหาซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้แล้วตัวเลขบ่หลายเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นมักก็จัดไปเด้อจ้ะห้ามพลาดเพราะว่าเพิ่นก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดคือกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ดุยภรัญ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า